ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith กับคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าตีแตก TOEIC New Format หลายๆท่านคงจะเข้าใจถึงสถานการณ์ดีว่าในช่วง TOEIC New Format มาใช้ หลายท่านใช้คำว่า New TOEIC หลายท่านใช้คำว่า Update TOEIC แต่ให้เข้าใจว่าคือ TOEIC ตัวเดียวกันที่เกิดขึ้นพร้อมกับโคโรนาไวรัส outbreak spread around the world แล้วก็กระทบต่อชีวิตของผู้คนมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดในอุปสรรคย่อมมีโอกาส หลายท่านเป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นอยู่ แต่หลายท่านแอบมาเรียน TOEIC กับผม แอบมาเรียน TOEFL ITP แอบมาเรียนหนังสือภาษาอังกฤษกับผม เพราะเป็นช่วงที่อยู่บ้าน ใช้เงินมาลงทุนนิดหน่อย และได้ความรู้ พอโคโรนาไวรัสหายไป ท่านพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า TOEIC อยู่ในประเทศไทยเป็นเวอร์ชั่นที่ 3 เวอร์ชั่นที่ 1 ใช้คำว่า TOEIC อย่างเดียว ผมสอนมาเมื่อ 20 ปีที่แล้ว TOEIC และหลังจากนั้นมาก็ปรับเปลี่ยนเป็น Redesign TOEIC ก็คือเล่มนี้ของผมเองนะครับ พิมพ์ครั้งที่ตัวจริงพิมพ์ครั้งที่ 13 ตอนนี้พิมพ์ครั้งที่ 12 ถามว่ามีความยากง่ายแตกต่างกันไหม ถ้าไปถามติวเตอร์ต่างๆ ยากมาก <laughs> เพราะอะไร ก็ยากก็เพราะว่าจะต้องมาเรียนไง แต่มาถามผมก็คือว่า structure ยังคงเดิม ปรับเปลี่ยนไส้ในนิดหน่อย <coughs> ยากไหม ถ้าท่านไม่มีประสบการณ์ด้านภาษาอังกฤษมันย่อมยากอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านมาเรียนกับผม โดยไม่บอกว่าหนูต้องการแค่เทคนิคในการไปวิเคราะห์ข้อสอบอย่างเดียว แต่หนูต้องการความรู้ หนูต้องการเอาภาษาอังกฤษมาเป็นส่วนหนึ่ง a part of my success คอร์สนี้หรือคอร์สไหนๆของผมก็ตามเหมาะสมครับ New TOEIC เปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ผมจะขออนุญาตเก็บไว้อธิบายเป็น part ว่าการเปลี่ยนแปลงชุดต่อไปนี่แหละ เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง และแต่ละชุดท่านต้องรู้อะไร สังเกตไหม ผมจะไม่บอกว่าท่านต้องทำอย่างไรก่อน ท่านต้องรู้อะไร จึงจะทำข้อสอบได้ เราจะต้องเอาตัวที่ถูกต้องมาก่อนคือต้องรู้อะไรก่อน เพราะตัวรู้หรือ knowledge ของเรานั้นมันคือตัวที่จะทำให้เราทำข้อสอบได้ แต่ว่าในโลกนี้มีคนมาเขียน TOEIC TOEFL เยอะ ผมเป็นคนแรกๆ 25 ปี ถ้าใครเขียนเกิน 25 ปีก็ถือว่าเขียนก่อนผม หนังสือนะ ถ้าเขียนหลัง 25 ปีก็เขียนหลังผมหมด ก็แสดงว่าผมเป็นคนแรก เขียนหนังสือ TOEIC สอน TOEIC ไม่ใช่คนแรก เพราะคนสอนเยอะแยะ ทำไมต้องเรียน TOEIC กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith ชุดนี้เป็นชุด Introduction เอาสั้นๆแล้วกัน แต่ในเนื้อหาผมจะอธิบายละเอียดชัดเจนที่สุด คอร์สของผมจะไม่มีแค่ 5 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงไม่ฮะ มิต้าทำไม่ได้ครับ เล็กๆ Nares ไม่ ใหญ่ๆ Nares ทำผมทำเท่านั้นไม่ได้ เพราะว่าท่านผู้ชมจะต้องได้ข้อมูลที่ครบถ้วนจริงๆ จึงจะไปทำข้อสอบได้ และข้อสอบของผมจะต้องแบ่งชัดเจน ไม่ใช่ข้อสอบตะบี้ตะบันแปล ไม่ใช่ข้อสอบอีกครั้งหนึ่งตะบี้ตะบันแปล แต่จะต้องเป็นข้อสอบที่ เพราะข้อสอบแบ่งออกเป็นข้อสอบ structure โครงสร้างชัดเจน โครงสร้างก็ต้องใช้โครงสร้างแก้ปัญหา ปัญหาการเมืองใช้การเมืองแก้ปัญหาไม่ใช่อย่างอื่น ปัญหาเศรษฐกิจก็ใช้เศรษฐกิจแก้ปัญหา ไม่ใช่ว่าเอาอย่างอื่นมามั่วซั่ว จะทำให้เราประหยัดเวลาทำได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นท่านจะได้ความรู้ใหม่ๆมากมาย ขึ้นมา โอเคนะครับ เพราะนั้นถ้าข้อสอบแปลเราต้องแปล และหนูจะรู้ได้อย่างไร อยู่ในคอร์สนี้ครบถ้วนทุกอย่าง และทำไมต้องเรียนกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith อย่าบอกว่าเป็นการคุยโม้โอ้อวด เพียงแต่เอางานของตัวเองที่เคยทำมามาเล่าสู่ท่านฟังเท่านั้น เพื่อให้เกิดความชัดเจน อย่าเพิ่งปรงใจเชื่อ อย่าเพิ่งปรงใจเชื่อเพราะ Dr. Nares หรือใครก็ตามแต่ อันดับแรก ดูการศึกษาก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปดูการศึกษาในมหาวิทยาลัยถ้าคุณไม่จบการศึกษาด้านภาษาอังกฤษ ทุกมหาวิทยาลัยจะไม่ให้สอนภาษาอังกฤษ ถ้าไม่จบเอกภาษาอังกฤษตรงไม่ให้สอนภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษนะ อังกฤษธุรกิจ phonetic ขอพัฒนาไป English translation อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับอังกฤษไม่เขาเก่งนะไม่เกี่ยวสกอ ไม่รองรับ ดร.นเรศจบไหมล่ะ จบครับตรี TOEIC เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์สาขาภาษาอังกฤษตรวจผลงานวิชาการทั่วประเทศไทย ทั้งวิจัยทั้งผศให้กับหลายสถาบันหลายมหาลัย ท่านมั่นใจได้ไหมมั่นใจได้ในเรื่องความรู้ภาษาอังกฤษ ผมมีเขียนขึ้นมาใหม่หลายตัวนะครับในภาษาอังกฤษ เช่นกริยาช่องที่ 4 เช่นโครงสร้างที่ผมจะว่าต่อไปให้ท่านได้เห็นภาพ ชุดนี้ขอประทานอภัยเพราะเป็น introduction เป็นตัวที่จะโฆษณาก็สั้นไม่เป็นอีกแหละ ให้ท่านได้เห็นภาพรวมเฉยๆนะครับ ส่วนรายละเอียดเราจะลงลึกกว่านี้เยอะ พร้อมกับวิธีทำข้อสอบตัวอย่างข้อสอบ ความรู้ด้วย อย่างที่สองผมเขียนหนังสือ 65 เล่มครับ เล่มที่อยู่ในมือท่านมีหรือเปล่าไม่รู้ไม่ได้ใช่ไหมแต่จะเป็นเล่ม PDF อยู่ในมือท่านเป็นอีกเล่มหนึ่ง น่าจะเป็นเล่มที่ 66 อยู่ในมือท่าน เพราะอย่าลืมว่าหนังสือทุกขอประทานอภัยคอร์สออนไลน์ทุกคอร์สของผมมีหนังสือหนึ่งเล่มประกอบ ผมสอนตามหนังสือผม เพราะฉะนั้นมอบหนังสือให้ท่านหนังสือก็คือเล่มนี้ เพียงแต่เวอร์ชันมันไม่เป็น cover ขอประทานอภัยเป็น hard paper อย่างนี้เท่านั้นเอง แต่มันเป็นอะไรมันเป็น PDF มันสะดวกกว่าเยอะ ท่านไปซื้อ e-book ของผมก็ได้ มีหลายแห่งครับ B2S Meb Market Google Play มีหมดนะฮะ50 กว่าเล่มครับ เพราะว่าเวอร์ชั่นเก่าๆ 25 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้เก็บข้อมูลไว้ฮะส่งลงพิมพ์แล้วก็หายจ้อยไปเลย หมดไปตรงนั้นเนาะเพราะฉะนั้นตัวที่ 2 ผมมีหนังสือการันตีความสามารถตัวเองในเรื่องของภาษาอังกฤษ ถ้าเขียนแล้วท่านผู้ชมอ่านไม่รู้เรื่อง คงอยู่ได้ไม่ถึง 25 ปี คงพิมพ์ได้ไม่ถึง 10 กว่าครั้งอย่างนี้ ท่านมั่นใจตัวที่ 2 ว่าเรียนกับดรนเรศ ไม่ใช่การโฆษณาเพื่อหาเงิน เพื่อทำธุรกิจ แต่เป็นพัฒนาการศึกษาท่านจะเห็นว่าเรียนกับผม ผมมีสอนในเรื่องอื่นแทรกตลอดเพราะผมเป็นอาจารย์ ผมเป็นครูก็ได้ เป็นอาจารย์ก็ได้แล้วแต่ท่านจะเรียก เพราะฉะนั้นมีสิ่งต่างๆ ที่เป็นคุณธรรมจริยธรรมของครูของนักเรียน ในฐานะที่เป็นอาจารย์ก็ต้องสอนไปด้วย อย่างที่ 3 ผมสอนที่มหาวิทยาลัยต่างๆ นานาหลายแห่งนะครับ ในกรุงเทพเอ่ยที่ขอนแก่นในที่อื่นด้วยนะ10 กว่าแห่ง ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทเอกปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมากว่า 25 ปีเช่นกัน รับบรรยายทั่วประเทศไทย ในเรื่องของภาษาอังกฤษในเรื่องของการบริหารเป็นผู้เป็นคณบดีมาหลายมหาวิทยาลัย เป็นผู้ช่วยอธิการบดีเป็นอะไรพวกนั้นวงอยู่วงการศึกษาอย่างนี้ ท่านก็น่าจะมั่นใจได้ว่าเรียนกับอาจารย์นเรศน่าจะโอเคถูกไหมเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบคุณสมบัติก่อน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณสมบัติจะทำให้เรา solution เลย find the final solution แล้ววันนี้ดีที่สุดไม่ใช่ ท่านต้องลงไปดูในเนื้อหาพิสูจน์ก่อน พิสูจน์ก่อน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในคอร์สออนไลน์เนี่ยของผมก็มีเยอะเช่นเดียวกัน แต่ละคอร์สเนี่ยหลายชั่วโมงทั้งสิ้นนะฮะ ราคาของผมนี่อยู่ที่พอประมาณ เพราะผมขายคุณภาพและความรู้จริงๆ จะไม่มีการลดราคาแข่งใคร อยู่ในเกณฑ์ที่ท่านซื้อได้ ท่านลงทะเบียนเรียนได้ และก็เรียนได้ตลอดชีวิต ตีแตกขายดี คนลงเรียนเยอะ ตีแตก TOEFL เพิ่งออกไปเมื่อเร็วนี้ครับ ITP นะและการแปลของผมเนี่ย ผมว่าดีที่สุดนะ เพราะว่าคนติดตามเรื่องการแปลของผมเยอะที่สุด ทฤษฎีต่างๆนานาบางครั้งก็ไม่ได้ประโยชน์ ทฤษฎี เช่นการพูดทฤษฎีบางครั้งก็ไม่ได้ประโยชน์ แต่สุดท้ายมันต้องใช้อะไร โครงสร้างในการแปล ชุดเหล่านี้นะครับ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ และใน YouTube ก็มีผลงานของผมมากมาย อยู่ด้วย TU Get CU Tep ของผมเยอะแยะมากมาย TOEIC ก็หลาย ๆ เวอร์ชันแต่ชุดนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ เป็น New Format ให้เราเข้าใจตรงกัน โอเคไหมฮะ ให้เราเข้าใจตรงกัน เพราะฉะนั้นใน TOEIC ชุดนี้ตัวที่ 4 นะ เพิ่มเข้ามาก็คือผมมีผลงานในด้านการสอนออนไลน์ นอกจากสอนมหาวิทยาลัยต่างๆ นานา ท่านมาเรียนและเป็นไง และในหนังสือเล่มนี้ในคอร์สออนไลน์เล่มนี้ ผมจะนำเสนออะไรบ้าง ผมนำเสนอก็คือหนึ่งความรู้ The first thing you have to learn is you have to have is knowledge. Without knowledge, I do not know how to solve the problem. We use knowledge to classify what is right, what is wrong. And we also use knowledge, English knowledge, to classify, to identify the position of what word. This require noun position. That require adjective position. That is very important for us to utilize the knowledge we have. The first one I have to teach you is knowledge, the background and the contents of English language. อันดับแรกท่านต้องมีคือ knowledge อย่างที่สองเทคนิคที่ไม่เหมือนใคร เทคนิคพิชิตข้อสอบ TOEIC รับรองได้เลยท่านไป search ใน Google ก็ได้ในพันทิป .com หรือที่อื่นก็ได้ ผมก็มั่นใจว่าหลายท่านเขียนในทางที่ดีกับผมมาก ต้องขอขอบพระคุณ อธิบายหลังๆมาก็มีคนมาอธิบายเลียนแบบ แต่เขาก็ใช้วิธีของเขาบ้างของผมบ้าง เพราะว่าผมเขียนเป็นคนแรก ก็ไม่ว่ากันเพราะทุกอย่างมันก็สามารถทำได้ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าจริตของเราว่าชอบอะไรเห็นไหมครับ อย่างที่สองผมมีวิธีพิชิตข้อสอบชัดเจน ผมให้ท่านดูนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมจะอธิบายชัดเจนว่าข้อสอบออกอะไร ข้อสอบแยกให้เห็นว่าแต่ละ part ออกอะไร แล้วก็พาท่านฝึกด้วย แนะนำที่ฝึกทุกวันนี้ ทุกวันนี้ง่ายกว่าสมัยที่ผมสอนเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เพราะว่า 20 กว่าปีที่แล้วผมต้องมอบเทป เป็นเทปนี่แหละครับ ให้นิสิตนักศึกษาที่เรียนกับผมเนี่ยครับ ไปฟัง เพราะมันไม่มีใน Google ไม่มีในอะไรเลย แต่ทุกวันนี้มีใน Google เยอะมาก เยอะมาก ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูง ผมก็ต้องอาศัยของ Google พวกนี้ YouTube สิขอประทานอภัย YouTube เพื่อที่จะเห็นนะ อย่างนี้ครับ
Listening test. In the listening test, you will be asked
เหล่านี้จะเป็นตัวอ้างอิงผมจะพาท่านทำท่านกลับไปฝึกอยู่ที่ว่าอย่าไปกลัวเลยว่าใครจะเก่งกว่าเราฉลาดกว่าเรามีเทคนิคดีกว่าเรา อยู่ที่ว่าใครฝึกมากกว่าเรา ผมนำข้อเท็จจริงของมนุษย์เรามาสอน ไม่ใช่การโฆษณาเพื่อ เพราะผมได้ประโยชน์จากท่านผู้ชม ท่านผู้เรียนที่ซื้อหนังสือผมมามากมายแล้ว เพราะฉะนั้นหลังๆมาเนี่ย 4-5 ปีมาเนี่ยผมก็คืนด้วยการสอนแบบไม่ได้คิดราคาที่แพง รับเชิญที่ไหนก็ไม่แพงนะครับ ก็แค่ เลี้ยงอาหารผมมีที่พักให้ผม <laughs> ก็พอเป็นหลักเพราะคืนขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ติดตามผมมารุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะผมมั่นใจเพราะว่า20 กว่าปีเนี่ยเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วจนถึงรุ่นลูกปีนี้เด็กๆของผมเนี่ยที่โรงเรียนกวดวิชาของผมเนี่ยได้เป็นแพทย์หลายคน เรียนภาษาอังกฤษกับผมมาตั้งแต่ม. 1 2 3 จนถึงม. 6 เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้คือ source ที่เราจะ use for practice. We have to practice. Nothing is better than practice, but practice intelligent. ไม่ใช่ว่าฝึกมั่วซั่ว ผมจะมีเทคนิควิธีการฝึกให้ท่าน แล้วก็จะอ้างอิงถึงสิ่งเหล่านี้บ้าง โดยให้ท่านนำกลับไปฝึกท่านก็ค้นได้เป็นต้นนะครับ สิ่งเหล่านี้คือส่วนสำคัญของเราที่จะนำมาใช้ ผมให้ท่านท่องศัพท์ เพราะศัพท์สำคัญที่สุด ถ้าไม่ได้ศัพท์ ทำไมเราฟังก็ฟังคนอื่นพูดไม่ทัน ถ้าได้ศัพท์ท่านจะฟังเขาได้ดีขึ้น โดยเฉพาะคำอ่านที่ผมเขียนให้นี้ ฟังได้โอ้ฟังได้มากขึ้น และที่สำคัญคือ part ที่ 7 part ที่ 6 ท่านอ่านรู้เรื่อง part ที่ 5 ด้วย ทำไมจะไม่ท่องศัพท์ เขาบอกไม่ต้องท่องนะ ใครบอกอะ ฝรั่งบอกใช่ไหมฝรั่งเคยท่องศัพท์ภาษาอังกฤษไหมไม่เคย และเราเคยท่องศัพท์ภาษาไทยไหม ไม่เคย ก็ภาษาพ่อแม่เราเราจะไปท่องทำไมถูกไหมฮะเพราะมัน osmosis เข้ามา แต่ถ้าเราเรียนเป็นภาษา foreign language ของเราเรียนเป็น alien language นะฮะเรียนภาษาอังกฤษเป็น foreign language ไม่ใช่ second language นะ เพราะเราเรียนแบบมันแปลกที่บ้านเราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษด้วย หมายความว่าที่บ้านเรา ไม่ใช่ที่โรงเรียน ที่โรงเรียนครูสอนภาษาอังกฤษมีกี่คนพูดภาษาอังกฤษ แทบจะไม่มี แทบจะไม่มี นั่นเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ท่องก็ได้ ท่านต้องจำได้ และจำโครงสร้างผมให้ท่านได้ศัพท์เหล่านี้1,000กว่าคำท่านท่องเอาเท่าที่ผมให้ไปเนี่ย รวมถึง suffix ท่านจะเก่งมากๆเลย และอย่าลืมบอกต่อนะครับ อย่าลืมบอกต่อ อย่างที่สองก็คือผม ว่าผมเก่งในเรื่องของโครงสร้าง ผมก็พัฒนาโครงสร้างของผมขึ้นมา ข้อสอบออกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ ออกอย่างนี้ ออกอย่างนี้หมายความว่าอย่างไร โครงสร้างพื้นฐานครับ basic pattern basic structure English structure คือตัวนี้ ข้างล่างเป็น WH question เป็น WH เป็น adjective clause ผมจะสอนครบทั้งหมดละเอียดมาก ดีมากๆด้วย และที่สำคัญคือคอร์สนี้มีหนังสือผมให้หนึ่งเล่มนะครับ 480 หน้าครับ 480 หน้าครบถ้วนนะครับ แนบให้เป็น PDF ท่านได้ก่อนเขาเลย เพราะหนังสืออยู่ในโรงพิมพ์ ไม่ทันอ่ะ ผมสอนเสร็จก่อน โรงพิมพ์พิมพ์เป็นเดือน 2 เดือน ผมสอนเสร็จก่อน ท่านได้ใช้งานก่อนเลย โอเคนะ ท่านใช้งานก่อนสบายมากเลย โครงสร้างนี้ท่านต้องเรียนแต่ละชุด ท่านต้องเรียนเยอะหน่อย ท่านอย่าไปเชื่อคนอื่นพูดว่า ทำอย่างนี้ได้หมดเปล่า มันต้องอาศัยความรู้ อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ท่านไปดูข้อสอบอ่ะผมพาดูนี่คือที่จะมอบให้ท่าน ผมขอข้อที่มันง่ายๆแล้วกันนะครับ ที่เป็นโครงสร้างแก้ปัญหาได้เลย ข้อสอบอย่าลืมนะ อย่าลืมนะครับ part 5 part 6ออกข้อสอบไม่ถึง 50 ข้อ ทุกวันนี้มันลดไปเยอะ ออกข้อสอบ part 5 part 6นี้ ผมไปไกลๆแล้วกันช่วงนี้มันชุดต้นๆอยู่ เกือบ 50 ข้อ เกือบ 50 ข้อนะฮะ เกือบ 50 ข้อนี้เป็นข้อสอบที่อาศัย 2 อย่างด้วยกัน 1 เป็นข้อสอบที่ว่าด้วยเรื่องของ เดี๋ยวผมหาก่อนนะนี่ข้อนี้ง่ายหมดแล้วฮะ ผมอธิบายไว้ชัดเจนหมดแล้ว เป็นข้อสอบที่ว่าด้วยเรื่องของคำศัพท์ เป็นคำศัพท์ท่านแปล เป็นคำศัพท์ ถ้าไม่ใช่คำศัพท์ คำศัพท์ท่านอย่าตะบี้ตะบันแปล เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องรู้วิธีวิเคราะห์ข้อสอบ ผมสอนพวกนี้ให้ท่านทั้งหลายรู้นะครับ ขอเวลา อธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ หาคำศัพท์ที่เป็นตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงถูกไหม certainly แต่มันอยู่คนละหน้ากัน นะครับ ตอบ adjective ธรรมดานี่แหละ ข้อนี้เป็นไง ข้อนี้ก็ได้ drivers from suburb ชานเมือง คนจะแปลอย่างเดียว บางคนก็จะแปลว่าคนขับรถจากชานเมืองไม่ได้แก้ปัญหาในเรื่องของ structure โครงสร้างภาษาอังกฤษ ผมจึงกลับไปที่ว่าจบอะไรมาก่อน verb to be ตามหลังได้กี่ตัว ตามหลังได้ 2 ตัว อันนี้ตอบได้เยอะ ตอบได้เยอะนะ ตอบได้หลาย โอ้ตอบได้เยอะเกินนะ มันตอบได้ตั้งแต่ข้อ A B ข้อ A ข้อ C ข้อ D ตัวนี้มันตอบได้หลายอัน ผมไม่อยากจะโชว์ท่านตัวนี้ ตัวนี้มันอาศัยคำแปลด้วย ผมอยากจะโชว์ท่านเอา ตำแหน่ง adjective adverb ธรรมดาเนี่ยง่ายๆ ให้ท่านเห็นเพราะเป็นพื้นฐานข้อสอบที่ออกเยอะกว่าคนอื่นเขานะ ต้นๆแล้วกัน อันนี้ก็ยังต้องอาศัย 2 อัน อย่างนี้นะครับ ยังต้องอาศัย2อัน คู่กัน อันนี้เป็นกริยา ผมต้องการโครงสร้างเมื่อสักครู่นี้สักครู่สักครู่ เราได้ ชุดนี้ได้ ชุดนี้ได้นะครับ ถ้าออกข้อสอบแบบนี้ท่านผู้ชม ถ้าออกข้อสอบแบบนี้เราจะรู้ทันทีเลยข้อ 125 แต่ข้อสอบแบบนี้จะเยอะ ผมมั่นใจว่าประมาณสัก 80% penalties will be charged will บวกด้วยกริยาช่องที่ 1 be เป็นช่องที่ 1 ในนี้นะครับ charge เป็นช่องที่ 3 แล้วแต่เป็น active voice passive voice เราจะเรียนอย่างชัดเจนต่อไป penalties เป็นประธาน ถ้าเป็นข้อสอบตามโครงสร้างนี้ออกอะไร ดูตามนี้นะครับ ข้อสอบ penalties ก็คือตัวนี้ครับผม เป็นเอกพจน์พหุพจน์เราว่ากันไปที่หนึ่ง และที่อยู่ข้างหน้าตำแหน่งที่หายไปคือใคร คือข้อหมายเลข2ครับ และเขาไม่มีหมายเลข 4 กับหมายเลข 3 ไม่มี determiners ไม่มี adverb ไม่จำเป็นต้องมี แต่ต้องมีนามหรือสรรพนามที่เป็นประธานแทน ออกตัวไหน ออกตำแหน่งนี้ เจ้านี้เป็นประธานของกริยา ผมจะอธิบายชัดเจนที่สุด ท่านรู้โครงสร้างนี้ พูดฟังเขียนได้หมด แปลได้ด้วย ออก adjective ใช่ไหม adjective ลงท้ายด้วยอะไรคะอาจารย์ เราไปดู adjective ลงท้ายด้วยอะไรบ้าง ตัวไหนไม่ใช่ adjective เราตัดทิ้งไป ข้อ C ลงท้ายด้วย ance เป็นคำนามโยนเข้าป่าไป ข้อ B ลงท้ายด้วย ly adjective บวก ly เป็น adverb โยนทิ้งไป เราจะได้จำต่อไป เราจะได้เรียนต่อไป และก็ข้อ D ลงท้ายด้วย ize เป็นกริยาโยนทิ้งไป ท่านจะไปแปลเพื่อ ถูกไหมแต่ท่านต้องทำตามที่ผมแนะนำท่าน มันจะเป็นทั้งความรู้และเป็นอาวุธที่ร้ายกาจในการวิเคราะห์ข้อสอบทำข้อสอบและใช้ในชีวิตประจำวันของท่านต่อไป นี่คือข้อสอบแบบง่าย ซึ่งมันมีเยอะด้วย แต่ถ้าข้อสอบแบบแปลที่ผมข้ามมาเมื่อสักครู่นี้ ลงท้ายแบบเดียวกันหมดอะไรหมด นั่นเราแปลไม่มีปัญหา มันมีอยู่บางข้อ มันไม่ได้เยอะมาก เยอะเราก็จะแปลได้ ถูกไหมฮะ เช่นข้อนี้เป็นข้อสอบ adjective Johnny's Kitchen Company has developed and บวกได้อะไร มีคำว่า advertising campaign ถือว่าเป็นคำนามทั้งสองคำแล้วกัน คำที่หายไปเป็น adjective advertising เป็น adjective ก็ได้ และ adjective ซ้อนกันก็ได้ อยู่ถึง 7 ชุดด้วยกัน จะอธิบายต่อไป ท่านจำได้เท่าไหร่ เข้าใจเท่าไหร่ ก็เป็นในเรื่องของศักยภาพของแต่ละคน แต่เพิ่มขึ้นมากมายแน่นอน eligible เป็น adjective effective ive เป็น adjective able ก็เป็น adjective adhesive ive เป็น adjective กริยาช่องที่ 3 impress เป็น adjective 4 ข้อเป็น adjective ได้หมด นั่นแสดงว่าข้อนี้ท่านเสียเวลา ท่านตัดไม่ได้ ชุดนี้เชิญแปลครับผม นะ เชิญแปลครับ ผมก็จะบอกวิธีในการ เนี่ยข้อ 3 sub keyword แล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องเพื่อทำข้อสอบครับ ชุดนี้ เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยการแปล เมื่อพูดถึงอาศัยการแปลหมายความว่ายังไง ท่องศัพท์ให้ผมหน่อย shrink ออกเสียงถอดเสียง phonetics ที่ใกล้เคียงที่สุด นี่คือจบเอกภาษาอังกฤษมา besides opposition นะท่านก็ฝึกอ่านตามนี้ ไปเรื่อยๆ พันกว่าคำ คอร์สนี้ก่อนสอบต้องได้ประมาณเท่านี้ และมันจะทำข้อสอบไม่ได้ เพราะอะไร ผมมีทั้งความรู้ที่ดีให้ ผมมีทั้งวิธีการทำข้อสอบที่ดีให้ ท่านไปทำต่อก็คือฝึกตามที่ผมสอนเท่านั้น ไปฝึกเพิ่มเติม ถูกไหมฮะ และก็มั่นใจว่า มันจะต้องประสบความสำเร็จ เราจะต้องประสบความสำเร็จ ชุดนี้ประกอบด้วย 7 part ครบถ้วนทั้งหมด แล้วก็เจาะรายละเอียดครบถ้วนทุกประการด้วยกันนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดอีกครั้งหนึ่ง แถมหนังสือตีแตก TOEIC New Format ราคา 300-400 บาทนะครับ ให้ท่านผู้ชมเพื่อเป็นการตอบแทนขอบคุณทัวคอร์สออนไลน์แทบทุกเล่มของผม แทบทุกคอร์สของผม มีหนังสือเป็นเล่มแถม แค่หนังสือก็คุ้มค่าแล้ว และการอธิบายที่เจาะลึกหลากหลาย ยาว ดูได้ตลอดชีวิต นั่นคือกำไรล้วนๆ คืนให้กับสังคม และร่วมพัฒนาการศึกษาของคนไทย ตีแตก TOEIC New Format ไม่ยากอีกต่อไป ลงทะเบียนเลยครับ